กราบสวัสดี FC ก็มา บูธต่อไปนะครับวันนี้ก็จะมาลองกระทิงแดงตัวนี้นะครับ จูนโดยช่างบอย TF 120 ยันมานะครับไล่ข้างกระทิงแดงตัวหางแดงนะครับ double lock ลองทดลองดูว่าล้อโต30 5ใบกว้าง9ตั้ง13จะวิ่งเป็นยังไงหนักเครื่องไหม น้ำมันน้อยไปหน่อยเนาะ น้ำเขาน้อยไปหน่อย น้ำมันงวดไป ทางก็ยาวดีนะครับ น้ำมันน้อยไป ก็ตัวนี้72ตัวนี้ KS 72ครับตัวใหม่ของกระทิงแดงนะครับ ตัวหางขาว ที่แถว บ้านผมใช้กันนะส่วนมากก็นิยมตัวนี้กันนะครับทนทึก เครื่อง ZT 104นะครับ อันนี้ยันมาเหมือนกันนะครับ ดูคนขับซะก่อนน้ำหนักเท่าไหร่ ครับไป น้ำมันน้อยไปหน่อยเนาะ ดูที่จะมาถ่ายให้ดูก็ที่ถ่ายไปนะครับก็ บางโกนเหลืองนะครับที่ว่า ไล่ข้างมานะครับเปลี่ยน TF 120 DI ไล่ข้างเอา แล้วก็เปลี่ยน ลูกเบี้ยวนะครับ น้ำมันน้อยไปหน่อยเนาะ ก็อยู่ไกลๆนู่นนะครับเดี๋ยวมาใกล้ๆจะ ล้อโตที่30นะวง30น่าจะไปดีนะครับ จะดูว่า ลักษณะของเครื่อง ไปไหวไหม มาไกลๆนู่นแล้วนะครับ แต่ล้อยิ่งโตมันก็ยิ่งดีนะที่ลักษณะผมเคยใช้มานะครับตัวที่ใช้อยู่นะครับที่เคยใช้กันล้อยิ่งโตยิ่งดีนะครับเบา พอมีควันเนาะเพราะว่ามันเป็นเครื่อง120ไล่ข้างนะครับเปลี่ยนเบี้ยว แต่ก็ได้อยู่นะ รู้ขนาดการวิ่งนะครับ เครื่อง120นะครับ คันนี้มันเป็นเครื่อง104เนาะ104กำลังก็จะมากกว่านะครับ อันนี้มาเป็น120นะครับ วิ่งไกล อันนี้กระทิงแดง104นะครับ KS 72กำลังเครื่องก็จะสูงหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูตัวโน้น ควันก็จะโรยหน่อยเนาะเครื่องยังไม่ลอยเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักตัวคนก็ใช้ได้นะ โอ้โหอยู่นะครับ แมมม่า120น้ำมันน้อยไปเนาะ มันเลย ไม่ลอยเท่าไหร่นะแล้วก็แปลงนี้โลมด้วย โลมไปละแปลงเนี้ย ก็ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานด้วยเนาะ ก็ ขอบคุณนะครับผู้ติดตาม ครับผม